สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องตาดา อีกแล้ว โอ้ย
บอกแล้ว
เออ แต่ความเร็วกว่าที่กูเล่นเออ เออ เอาแล้วก็นั่นคือ วันที่กูกลับมาเล่นเกมนี้ที่ไอ้ที่กูโหลดไปตั้งนานแล้วที่กูยังไม่ได้เล่น ใช่กูเล่นมาตั้งนานแล้วเลย แล้วกูได้เครื่อง อาร์ พี จี มาด้วย โคตรดี บอกเลยว่ากูซื้อเลยเออ กูซื้อเลยได้ไม่ได้ เฮ้ยแว่นเลย มาดิดิ กินฟรี มาดิ เฮ้ยใครใครมาดิดิ เดินเจอ ไม่ดีขึ้นเลย เย้กระจาย มัว แบบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แค่กูปาสมองสมองหิมะไอ้เหี้ยนั่นแค่สลบมันมันมันจับกูแล้วเหรอ ในเมืองนี้เป็นคับเลอะเรื่องยังไงวะ แค่ปาเงินใส่ตำรวจมันตายกันเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เมืองคนประชาชนอ่อนแอใช่ไหม ละ โอ้ย ไม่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  แหม ก็ขออภัยด้วยเพราะกูไปสับเขากูเป็นภูมิแพ้ไอ้เวรได้ กูเลยไอ้บอยไอ้เวร ขออภัยด้วยกูเพิ่งทำคลิปแรกกูไม่รู้เหมือนกัน แอะ เรากูทำไปเอง โอเคหนึ่งข้อมูลของคนใน YouTube บางคน สอง ห้ามห้ามห้ามด่ากูด้วย เพราะกูเพิ่งทำหัดทำ กูอยากยูทูบเหมือน YouTube คนอื่นเลย อืมซื้ออะไรดีบ้าง ซื้อเลย ใช่ซื้อเลยด้วยออกไปเออ มึงก็ออกไปเออ โอเคทีนี้ก็ตายกันหมดแล้ว เอ้ยกูกูบอกไปมันยังไม่ตายกันหมดดีกว่า แล้วก็เพื่อนแฮ่ เอาแล้วโดนใครวะน่ะ ระเบิดตัวเองทำไม เดี๋ยวตะกี้กูโดนไข่ไปเลย แล้วบอกไอ้ขี้แตกแล้วไอ้ ไข่วะกูโดนไข่วะอ๋อโดนไอ้เหี้ยนี่โอเคโดนไอ้นี่แล้วกัน โอ้โหมันร่วงดิ ใช่คลิปนี้เขาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า ห้าปีนะ ห้าห้าขวบไม่ไม่สมควรดู ใช่ไหมไอ้เหี้ยใจอ่าแล้วไปหยิบกูทำไมวะ ใช่เพื่อฆ่ามึงปกป้องไงเฮ้ยแตกแว่แว่อือ ไอ้เหี้ยอะไรอยู่ตรงหน้ารถกูวะ เฮ้ย แฮ่ โอ้เหี้ยระเบิดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เลยเป็นขี้แล้วมั้ง เอ้ยโอ้ยรถระเบิด เฮ้ยยิง เฮ้แล้วมันยิงกูด้วยเออ มีมันมากันไม่หยุดเลยดิไงเนี่ย โอ้ระเบิดตุ๊บตามเสียงดังกันจากกระฉางนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน รักเริ่มใหม่ก่อนอีก <coughs> โอเคก็เริ่มใหม่เลยเยอะ อ้าวเราสำหรับคนที่ไม่ได้ยินเสียงกูชัดก็นี่ไงเสียงกู เฮ้ยมึงจะพูดมึงจะช่วยแล้วบอกแกไปอีก เฮ้ย ชิบหายแล้วรถตู้กูก็มาโอเคสำหรับวันนี้